กิจการงานหน้าที่คุณเรียบร้อย เด็จพระจันโตพรหมรังสีก็ไม่แปลกอะไรนะ ครับ ศักดิ์สิทธิ์บ้านแม่ปะ
จอแล้วก็อธิบายเรื่องพระ
ใช่ เรา
เป็นเนื้อพระหายากนี่มีเฉพาะถวายวังหน้าอย่างเดียวที่สร้างถวายเป็นลงรักลักษณะนี้ค่ะ
ครับ นี่ก็
สมเด็จพุทธเขียวน้ำมนต์ หกองค์ รักเนี่ยเป็นรักนำเข้าสมัยแรก น้ำมนต์ ด้านหลังเป็นพุทธเป็นลักษณะนี้ค่ะ
ครับ
ถึงจะทันยุคสร้างถ้าผ้าใหม่ๆจะไม่มีลักษณะนี้ มีคุ้มครอง ปัดเป่า แล้วก็ความแคล้วคลาด
ครับ
ก็จะเกี่ยวกับพวกเจ้ากรรมในพวกที่บางคนก็จะไม่เชื่อว่ามีพูดผีปีศาจวิญญาณที่คอยติดตามทำให้มีบางครั้งที่นอนไม่หลับสะดุ้งบ่อยผีอำ นี่เหล็กไหล
อ่า
เหล็กไหลไฟดำ
เด็กแรกก็ดำ
ค่ะกำลังเสริมบารมี ที่ ในขอแหนบนี้
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอารัธนานัง
พุทธังอารัตนานัง
ธัมมังอารัธนานัง
ธัมมังอารัตนานัง
สังฆังอารัธนานัง
สังฆังอารัธนานัง
พุทธาประสิทธิเม
พุทธาภิสิทธิมี
ธัมมาประสิทธิเม
ธัมมาภิสิทธิมี
สังฆาประสิทธิเม
สังฆาภิสิทธิมี
ประสิทธิลาภัง
ประสิทธิลาภัง
พระวันตุเม
พระวันตุเมโม
ละเพทนัง
ละเพทนัง
อัตถิกายาตุ ถอยน้ำลองรูปน้ำจนสุดโยมก็ถามพอให้กิจการงานหน้าที่คุณเรียบร้อยยุ่งไม่คนยุ่งกิจการงานที่ เรียบร้อย เป็นความหวัง ข้าพเจ้าเราทุกคนนะ ความว่าอะไร
ขอให้โยมแม่ฟ้า อยู่กับพวกเรา
สาธุ
ลูกครับเก่งจังเลย
อ้าวไม่พอนะรับของนะ
อะไรของพี่
แล้วหนึ่งมาเหลือหนึ่งมัดสุดท้าย
โนสุขัง
โอ้21เจอกันใหม่มาไหมเต็มที่21มาไหม อยากมาไหม อยากมาด้วยอ๋อ วันนั้นมาชุดใหญ่เลยวันนี้รับลาเจริญพรโยมทุกคนนะเอาของมายัง
ดูจัง
ไปเอาของ ครับ ในประตู ตามไปที่
โยมถวายปัจจัยให้กับพี่แดง
ริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตะนังอุปคัปปติอิจิตังบัตตมิจโตสัพเพปุรณุสังคปา จันโทปนรโสยตามณิโชติระโตยตา
ปิติโย
เว
ตารายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง เวราโสกาสัจจุจุปัตตวาอเนกาอันตรังสุขังวรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติชยสวาสตวาสาจะอายุจะเทียวเสติ
ภวันตุเตภวตุ
สัพพมังคลังราคา
สัพพธัมมา
แต่มาภาพพระครูสุนทรจันทโรภาส จากวัดปากดงตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี วัตถุประสงค์วันนี้ที่มาคือ 1. ตั้งใจที่จะมาเยี่ยมและรดน้ำเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประเพณีไทยของเราคือ รดน้ำดำหัวอวยชัยให้พร กับคนที่เคารพนับถือส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย มาต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธคนเรา ระลึกนึกถึงกันอยู่เสมอคือกตัญญูกตเวทีคนที่ทำคุณงามความดีกับเรา ในทางพระพุทธศาสนาเราอบรมบ่มเพาะกันว่าผู้ใดใครก็ตาม ที่ได้รับการอุปถัมภ์ดูแลเลี้ยงดูเรา โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีพระคุณต้องรู้คุณเรียกว่ากตัญญูเมื่อรู้คุณกตัญญูแล้วต่อไปอย่าลืมกตเวที ตัวกตเวทีนี่แหละแปลว่าตอบแทน ดังนั้นวันนี้วัตถุประสงค์ที่จะมาก็คือ มาเยี่ยมให้กำลังใจมาอนุโมทนาบุญกับแม่พระ เรียกว่าแม่ผอ.ฟ้า แม่พระแม่เณรลูกแม่พระแม่เณรในวันนี้ นั่นก็คือตั้งใจก็คือเอาน้ำกินเอาน้ำใช้ เอาน้ำใจ มาหลั่งเป็นน้ำมนต์ ซึ่งน้ำมนต์นั้น เป็นการตอบแทนอนุโมทนาบุญเป็นน้ำใจ หนึ่งในจำนวนหลายๆพระหลายๆองค์หลายๆสงฆ์หลายๆรูปและสามเณร เพื่อที่จะเป็นน้ำทิพย์อนุโมทนาร่วมในบุญให้แม่ฟ้านั้นได้สถิตมั่นในศรัทธาอันมีพละธรรมนั้นด้วย ที่จะเป็นกำลังสำคัญของวัด อีกหลายๆวัด ที่จะร่วมอธิษฐานสวดมนต์แผ่บุญแผ่กุศลมาให้ก็เลยในขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีไทยวิถีพุทธเรียกว่าสงกรานต์ ก็เลยถือโอกาสมารดน้ำดำหัวกับผู้ที่มีพระคุณต่อพระพุทธศาสนา มีพระคุณต่อวัดต่อวา เป็นดังพ่อพระแม่พระเพราะปวารณาไว้แล้วคำว่าปวารณาในทางพระพุทธศาสนา เป็นการเป็นญาติของพระศาสนา เป็นพ่อพระแม่พระ อะไรก็เลยว่าถือโอกาสนี้มามีส่วนหนึ่งที่ จะพิจารณาว่าตรงไหนได้ร่วมบุญได้บ้างตรงไหนมาเป็นผู้ให้อย่างเดียว ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มาเป็นผู้รับจะด้วย ก็เลยมาร่วมบุญใหญ่ของผอ.ฟ้าในวันนี้ก็อยากจะมาดูพื้นที่ว่าตรงไหนที่จะร่วมบุญบ้างไม่ได้คิดที่จะมารับอย่างเดียว เราก็จะมาให้ด้วย มาด้วยใจ ให้ด้วยจิตเลื่อมใสใจศรัทธากับแม่ผอ.ฟ้าที่ก็จะแจกถวายพระอุปถัมภ์อุปถากพระ ดังนี้ก็ถือว่าในครั้งพุทธกาลก็มีนะ นางวิสาขามหาบุษกา เป็นผู้ที่อุปถัมภ์อุปถากพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรลำบากแค่ไหน ฝนตกแดดออก ไม่มีผ้าผัดเปลี่ยนจึงเกิดตำนานว่าถวายสบงส่งน้ำพระก็เกิดมาจากนางวิสาขามหาอุบาสิกา เรียกว่านางเบญจกัลยาณีผู้มีคุณงามความดี5ประการ เช่นวัยงามผมงามผิวงามฟันงามเป็นต้น เพราะว่านางวิสาขานั้นอยู่กับเด็กสาววัยอายุ17ปีจะไม่รู้เลยว่านาง มหา วิสาขาอยู่ตรงไหนเพราะอายุเท่ากันหมดเลย จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อตอนลุกขึ้นเท่านั้นเอง นั่นแหละเป็นแม่พระแม่เณรตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ดังนั้นนะวันนี้ที่ตั้งใจมามีความสุขเป็นอัศจรรย์ใจบุญสัมพันธ์เชื่อแน่ว่า หากว่าสาธุปฏิทิตาความศรัทธาของเราการได้มาร่วมบุญอนุโมทนาบุญใหญ่และได้มารับบุญน้ำจิตน้ำใจ แล้วก็วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผอ.ฟ้าในคราวครั้งนี้เนี่ยมันเป็นดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจที่อาตมาภาพวัดปากดงในฐานะสมภารเจ้าวัดคณะสงฆ์เป็นตัวแทนมาแล้วก็ทำเรื่องขอมา ซึ่งชื่อว่าหลายหลายสิบวัดหลายร้อยวัด หนึ่งในนั้นโชคดีของวัดปากดงที่สวดเดมบินชินบัญชร เชื่อมั่นในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและกำลังฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของอริยสงฆ์แห่งหลวงพ่อสมเด็จ พุทธยันโตพรหมรังสี จึงเกิดความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เลยกลายเป็นน่าจะเป็นบุญสัมพันธ์อันดีก็เลยมาร่วม ดูก่อนล่วงหน้าล่วงงานแล้วก็มั่นใจปลื้มใจ ดีใจในวันนี้ ได้เจอผอ.ฟ้าอันดับแรกที่เชื่อมั่นในศรัทธาคือเป็นผู้ให้ สองเป็นคนที่ตั้งใจขายความจริงให้กับชาวโลกได้รับรู้ ว่าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ผงอิทธิเจของสมเด็จพุทธยันโตพรหมรังสี มี กำลังฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในองค์อยู่แล้ว เมื่อได้ความศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่ได้เก็บอยู่เพียงผู้เดียวว่ามีบุญญาบารมีเพียงผู้เดียวแผ่ไปให้วัด ที่ขัดสนจนยากหรือแผ่ไปถึงหมายถึงบารมีของสมเด็จพุทธยันโตพรหมรังสีทุกที่ทุกถิ่น ที่จะ ขอความอนุเคราะห์ขัดสนจนยากเอาเหล่านี้ไปกำจัดความยากลำบาก เป็นการถวาย สิ่งใดอย่างเช่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมาภาพ ถ้าหากว่าอาศัยบุญอาตมาภาพองค์เดียวเนี่ย จะสร้างกุฏิสงฆ์ให้กับพระเถรเณรชีอยู่จะสร้างกำแพงแก้วรอบอุโบสถ ศักยภาพอาตมาภาพไม่พอ เลยก็เลยต้องมาต่อบุญก็เชื่อแน่ว่าอธิษฐานจิตเคยอธิษฐานว่าหากว่า บุญญาบารมีที่อาตมาภาพได้กระทำบำเพ็ญมาร้อยชาติแสนกัปนับไม่ถ้วนก็ดีที่เกี่ยวข้องก็ดีไม่เกี่ยวข้องก็ตามทีบัดนี้มีบุญญาบารมีอันใดที่จะมาแก้ไข ความขัดข้องหรือสิ่งที่อาตมาภาพหมายปองที่จะพัฒนาวัดวาอารามให้ ทางด้านวัตถุและทางด้านจิตใจตลอดทั้งพระเถรเณรชีที่อยู่ที่วัด ให้เจริญงอกงามไปได้ขอบุญนั้นจงแผ่มาไม่วันนี้ก็วันหน้า3 วัน 5 วัน 7 วันหรือตามเวลาที่เหมาะสมสมควร มันก็เป็นเชื้อหนึ่งอาตมาภาพเชื่อว่าอย่างนั้น แล้วก็ผอ.ได้ เปิดทางให้มีโอกาสยื่นความประสงค์จำนงหมายมา แล้วหนึ่งในจำนวน10 วัด 20 วัด 100 วัด 1,000 วัดก็แล้วแต่ หนึ่งในนั้นของอาตมาภาพด้วยดีใจ ซึ่งน้อยนักอาตมาภาพก็ไม่อยาก จะไปขอความช่วยเหลือกับใครเพราะเป็นพระต้องรู้จักพอเพียงต้องรู้จักประหยัดต้องรู้จัก สำรวมรู้จักบารมีของตนเองว่างั้นเถอะไม่ต้องไปก่อความลำบากให้กับญาติโยมอาตมาภาพก็สำนึกอยู่เหมือนกัน แต่บางครั้งบางทีเนี่ย ตั้งเสาไว้แล้ว สนิมมันขึ้นแล้วโยม สนิมมันขึ้นแล้วถ้าเกิดได้หลังคาสัก สังกะสีสักแผ่นหนึ่ง10 แผ่น 20 แผ่นให้พระได้อยู่ได้อาศัยเพราะบางทีพระใหม่เยอะ สามเณรตัวน้อยอย่างเงี้ยสร้างศาสนทายาทได้อาศัยใบบุญตรงนี้ได้บ้างก็คงจะดีกำแพงแก้วสร้างโบสถ์ไว้เสร็จนานแล้วแต่กำแพงแก้วรอบโบสถ์เป็นพุทธวาสของพระพุทธเจ้าก็ยังขาดอยู่ซึ่งยังขาดงบประมาณอีกเยอะอยู่หลายๆอย่างยัง ขัดสนจนยากลำบากอยู่เช่นเดียวกันล่ะก็ สุดแท้แต่ว่าบุญจะนำพาแต่วาสนามาถึงแล้วถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์วันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับแม่ฟ้าด้วยโยมฟ้าด้วย ความเมตตาของผอ.ฟ้า และที่สำคัญก็คือเมื่อมาเห็นแล้วเป็นผู้ให้อย่างนี้เขาไม่ได้ให้เฉพาะชาตินี้เมื่อชาติก่อนก็ให้มาแล้ว หลายๆชาติมาแล้ว แล้วยังจะให้ต่อไปอีกตราบใดที่เราท่านทั้งหลายยังพอที่จะ มีโอกาสมาเจอได้ก็ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์อาตมาภาพแล้วประทับใจตรงที่มีเมตตาสมควรแล้วที่อาตมาภาพนึกอยู่ในจิตคิดอยู่ในใจว่า อ้อเนี่ยแม่ของพระอ้อนี่แม่ของเณรที่ได้ภาวนาเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ จึงกลายเป็นว่าเป็นผู้ให้นี่แหละ ที่สำคัญที่สุด ของคนทั้งหลาย ตอนนี้ขณะนี้ที่เร่งด่วนชวนท่านทำเลยขณะนี้ก็คือ เสา กุฏิสงฆ์ฝั่งทางทิศใต้มีสองฝั่งซึ่ง วัดอาตมาภาพยังเป็นวัดแบบโบราณอยู่มีหอสวดมนต์ตรงกลางแล้วก็จะมีกุฏิสงฆ์รอบข้างอย่างนี้นะเพื่อง่ายสะดวกในการปกครองดูแลพระตื่นเช้าได้ทำวัดสวดมนต์ด้วยกันเห็นกันเนี่ยอยู่ฝั่งทางทิศใต้เนี่ยก็เรียกว่าฝั่งทางทิศตะวันตกเนี่ยอาตมาภาพสร้างไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะ มีอยู่อีกอยู่ประมาณทัก 4-5 ห้องที่จะสร้างกุฏิสงฆ์และไอ้ส่วนที่ 2-3 ห้องที่ท้ายน่ะจะเป็นห้องน้ำห้องสุขาและเป็นห้องครัวเหลืออีกกุฏิสงฆ์พระอีก2ห้องนั่นเองที่จะสร้างต่อไปนี้ให้พระได้ไปอยู่ไปอาศัยแล้วก็จะ ไปอยู่ข้างบนนั้นแล้วก็จะเป็นหอสวดมนต์แล้วก็ฝั่งทางทิศเหนือก็ยังรออีก เป็นทรงไทย ความกว้างของกุฏิ9 เมตรนะฮะความกว้างของกุฏิ9 เมตรแต่ยาว 14 เมตรเพราะเป็น2ห้องห้องหนึ่งก็ประมาณ6 เมตร6 2 12ประมาณ12 เมตร9คูณ12 เมตร นั่นคือห้องหนึ่งอีกล็อกหนึ่งก็คือ9คูณ12 เมตรเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็นนอกชาน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของฝั่งทางทิศเหนือนั่นน่ะเป็น ก็เรียกไปกุฏิเจ้าวาด แล้วก็อีกล็อกหนึ่งก็เป็นกุฏิลูกวัดมันเป็น2ล็อกอยู่อันนั้นก็คือนั่นส่วนหนึ่งส่วนที่2ก็คือเรื่องของกำแพงแก้วรอบอุโบสถ เนี่ยความกว้าง12 เมตรความยาว24 เมตรนั่นคือกำแพงแก้วรอบอุโบสถก็เป็นโครงการอยู่ ได้รู้ทันทีเลยว่าสถานที่ตรงนี้แหละ ที่จะทำให้พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรได้พึ่งพาอาศัยส่วนหนึ่งและเป็นอัศจรรย์ตรงที่ว่ามาเห็นแล้วนี่สัมผัสแล้ว ขนลุกขนพองของจริงอยู่นี่ ทำให้เรามั่นใจว่าบุญกุศลที่ได้ทำ มาถูกที่ถูกทางแล้วก็ที่จะสร้างวัดวาอารามแต่ละทิศแต่ละแห่งยิ่งใหญ่เหลือเกินก็ขออนุโมทนาบุญกับผอ.ฟ้าแม่ฟ้าด้วย